เราจะมาเก็บมะม่วงกันนะคะวันนี้ พากันเดิน มาเก็บมะม่วง ใช่ไหมอะ ต้นไหนอะ นั่นแหละพี่มีความรู้สึกว่า ต้นตรงนู้น ใช่ใช่ใช่ต้นนั้นแหละ น้องกำลังจะไปเก็บมะม่วงไปทำน้ำพริกประวัติกินกัน ด้วยความ รวดเร็ว ใช่ไหมแทน เนี่ยแหละต้นนี้เห็นไหมดกๆนี่ มะม่วง
นี่เหรอ
ใช่ต้นนี้แหละ ใช่หรือเปล่าเนี่ยนี่ต้นใหญ่นี่
เอาเลยเหรอ
เออต้นนี้ก็มีอยู่นะแต่ว่าต้นนั้นมันดกกว่า แทนจะขึ้นเลยใช่ไหมเนี่ย
หลอกเลยปะเนี่ย
ไม่หรอกจะขึ้นไปเขย่า <laughs> ล่าสุดปีนต้นจ้า เลย แล้วก็จะมาเก็บ มะม่วงกัน ค่อยๆขึ้นนะระวังเด้อ ปีนปีนต้นไปแล้วล่าสุด โอ้ยตกอีกแล้วหนึ่งลูก อืม โอ้ยมันนิ่มมากเลยนะลูกเนี่ย เอา มีแต่คน มีแต่คนมาเก็บมะม่วงกัน นี่ แทนได้เยอะไหม เออโอ้โหสู้ๆห้องเรียนมันเป็นพวงเลยดิ
หนูไม่ได้เอาเป็นพวงเลยเพราะมัน หนูเด็ดจนยางมันตกใส่หนู
<laughs> ระวังเด้อ หนูมะม่วง เนี่ยน้องก็จะเก็บมะม่วงจ้าวันนี้ ทำเวลามาก
เอากี่โมงแล้ว
หกโมงสิบนาที พอยังอ่ะ
ได้ได้อยู่นะ
ยังได้อยู่ <laughs> ไปเท่าไหร่ โอ้ยดูสิ ตะกุ่มตะกุ่ม มีพระจันทร์ อุ้ยนะ <laughs> เด็ดกิ่งสะบัดเลยอ่ะ อุ้ยดูสิพวงนั้นเนี่ยมันดิ้นอ่ะ ใช่ไหม อุ้ยอุ้ยตกมามีแต่ลูกน้อยๆอะแทน ไหนแทนเงยหน้าที่โอสภาพไหนดูผลงานซิได้เยอะไหม
อุ้ยตกยางอ่ะ
อะไรของพี่อะเอาไม่ต้องเยอะหรอกพี่เอาสักสาม
แต่ยางเนี่ยมันติดมือหมดแล้ว
เออเดี๋ยวไปล้างในห้องน้ำเอาของพี่เอาสักสามสี่ลูกก็พอแทน เอาเนี่ย อันนี้ถุงใครถุงมันเลยเหรอ
ใช่หนูเอาไปส่งถุงขึ้นไปไง
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยแยกแล้วค่อยแบ่งกันก็ได้เพราะว่ามันมีลูกเล็กลูกใหญ่ผสมกัน
เออเออเออ เออเออ ไปเดี๋ยวพี่ถือไปเอง โอเค อันนั้นอะไรอะ น้ำ โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย